สวัสดีครับ ห่างหายไปนานนะครับ พอดีไม่สบายนะครับ อันนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ก็มาอัปเดตคลิปต่อนะครับ EP นี้นะครับก็จะเป็น หลักการเทรดแนว Breakout นะครับ Breakout นะครับ ก็คือจะเปิดปิดออเดอร์นะครับ พร้อมกันนะครับ Buy Sell นะครับ แต่ว่าแล้วก็จะตั้ง SL ทั้งคู่แล้วก็ TP ทั้งคู่นะครับ โดย SL กับ TP เนี่ยจะเป็น RR 1:2 1:3 เนี่ยก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดเบรกฝั่งไหนนะครับ เบรกฝั่งไหนแล้วก็จะโดด SL ก่อน แล้วก็ จะโดด SL ฝั่ง sell สมมติว่า buy sell ใช่ไหมครับ กราฟมันขึ้น นะครับ ก็โดน SL นะครับ ฝั่ง sell นะครับ ก็จะถือ buy ไปจนถึง TP 2 ให้มัน cover กำไรนะครับ อันนี้ก็เอาอาศัยความแรงของ ADX นะครับเข้ามานะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นแนว breakout นะครับ อันนี้ตัวนี้เป็น breakout break แล้วก็ไปต่อนะครับ ก็อาศัยหลักการ RR เอานะครับ ซึ่งคนที่เอา EA ไปเนี่ยนะครับ ก็ให้มาติ๊กที่ช่อง Optimize นะครับ ตัวนี้ นะครับ คือถ้าไม่ได้ซื้อ Data เนี่ย มันก็จะไม่มีช่องนี้ นะครับ มันก็ไม่มีติ๊ก Data อันนี้ก็คือ อันนี้ผมมี Data 99.9% มันก็จะให้ติ๊กตรงนี้นะครับ ให้เลือก Optimize ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาคู่เงินที่เราต้องการที่จะ Optimize นะครับ เอา EA ตัวนี้ไป อันนี้ผมทองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มา ติ๊กข้างหน้านะครับ ติ๊กข้างหน้าว่าเราจะเลือก Optimize ไหนบ้าง จะ Optimize Lot ไหมจะ Optimize ตัวคูณไหมนะครับ อันนี้ผม Optimize แค่ S SL TP แล้วก็ ค่าของADX นะครับ ว่าที่ค่าเท่าไหร่ที่เหมาะสมนะครับ ในระยะของปีนี้นะครับ ก็กดนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะ ใช้ Control Point ก่อนนะครับ มันจะเร็วกว่านะครับ พอได้ Control Point เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยมา Every Tick อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประหยัดเวลานะครับ ก็กด Start ติ๊ก Optimize ตรงนี้แล้วก็กด Start นะครับ อันนี้คือสอนหลักการแล้วก็สอน Optimize ด้วยนะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาให้เรานะครับ ก็ให้เราเลือกนะครับว่าแล้วแต่เราชอบแบบไหนนะครับ บางคนก็จะชอบ Profit บางคนก็จะชอบดาวต่ำๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ พอเราได้ Optimize เสร็จนะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็เอาค่าที่เรา Optimize เนี่ย นะครับ มาลองดูนะครับสมมุติว่าผมอยากได้กำไรเยอะๆเลยนะครับ อันนี้เป็น 300 2,000 แล้วก็ 45 นะครับ เราก็เอาค่าที่เรา Optimize เมื่อกี้นะครับ SL 300 2,000 นะครับ ADX 45 นะครับ ติ๊กตัวนี้ออกแล้วเราก็มาดู การทำงานนะ จะเร็วมาก ลองดูกัน อันนี้ก็ต้องรอ ADX นะครับ คือ ADX ต้องตัด 45 ขึ้นไปนะครับ ค่อนข้างที่จะพีค แล้วก็เปิด buy sell แล้วก็รอให้มันเบรกฝั่งไหนนะครับ เนี่ยกราฟก็จะเป็น ลง 1 ขึ้น 2 ลง 1 ขึ้น 2 นี่ครับ ก็มีนะครับ ขึ้นกินหัวกินหางก็มีนะ ขึ้นกิน SL ข้างบนแล้วก็ลงมากิน SL ข้างล่าง อย่างนี้ครับ เห็นไหม นี่ครับ พอมันกินSL buy นะครับ มันก็จะหายไปแล้วก็ นะครับ จะรอจนถึง TP นะครับ อันนี้ 2,000 จุดนะ อันนี้ก็โดนไปนะครับ โดนกินหัวกินหางไปนะครับ SL ไป 2 ไม้ 2 ไม้ 2 ไม้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า win rate น้อยนะครับ ตัวนี้ win rate น้อยแต่ว่า RR เยอะแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะ เป็นตัวอย่างนะครับ ที่มาของ EA นะครับ คือ ADX นะครับ ตัดขึ้นตามเงื่อนไขเปิด buy เปิด sell แล้วก็รอให้มันเบรก ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ กิน SL ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แล้วก็ทนถือจนให้มันถึงครบ TP นะครับ ตามที่เรา Optimize มาเนาะนะครับ โอเค งั้นมาดูผล backtest แล้วกันนะครับ ผมก็ โชว์ 2 รูปแบบนะครับ บางทีบางคนก็บอกว่า เอ้ยกำไรน้อยจังปีละ100นะครับ ก็เอาใจ ขาลุยนะครับ ขาซิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นทอง นะครับ ทองคำนะครับ ปีนี้เองนะครับ กี่เดือนเอ่ยนะครับ 5 เดือนนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ 5 เดือนนะครับ ก็ทำกำไรไป 800 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อเดือนนี่คือ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ ต่อดาวก็เยอะเหมือนกันนะครับ 66.38 นะครับ มาดูครับ win rate นะครับ win rate 22% นะครับ 22% เองนะครับ แต่มาดู RR ครับ RR pip นะครับ ดูจำนวน pip ก็ 1 ต่อ 5 นะครับ ประมาณ 1 ต่อ 5 เท่า นะครับ Profit Factor 1.89 นะครับ ก็ราวๆแค่ 22% นะครับ แต่ RR 1 ต่อ 5 นะครับสำหรับ setting นี้นะครับ ก็มาดูรายเดือนนะครับ ก็มีเดือน April นะครับ ที่บวกนิดนึงนะครับ 7% นะครับ แล้วก็การรอคอยเนี่ยไม่นานครับ ทองนี่ไม่นาน นี่ 6 ชั่วโมง ไม่เกินวันครับ รู้เรื่องนะครับ รู้เรื่องภายใน 1 วันนี่รู้เรื่องเลย หมูหรือจ่านะครับ เนี่ย 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 11 ชั่วโมงนะครับ สำหรับสายปลอดภัยก็ กำไรสบายๆนะครับ เดือนละ 12% นะครับ ดอดาวก็ 25 นะครับ 3 เดือนก็กำไรไป 700 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ้ย 700 กว่าเหรียญนะครับ 74% นะครับสำหรับสายที่แบบ safe safe หน่อยนะครับ แต่ว่า RR ก็จะลดลงมานะครับ 1 จุด ประมาณ 1.1 1.5 เท่านะครับ win rate ก็จะขึ้นจาก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเป็น 40%เท่าตัว นะครับ win rate ดีขึ้นนะครับ RR น้อยลงนะครับ เพราะมันต้องเพิ่มระยะเนาะนะครับ ก็มาดูกราฟ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่สำหรับสาย safe นะ ก็จะ RR น้อยกว่านะครับ แต่ win rate ดีกว่านะครับ ตัวดาวน้อยกว่า ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ EA ตัวเดียวกัน นะครับ ใช่ว่าจะเข้ากับทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองไป Optimize เองนะครับ ตามทุนตามความเสี่ยงนะครับ นะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ EA ตัวนี้นะ อันนี้ผม Optimize สำหรับเทรดทองนะ เดี๋ยวผมจะให้ setting ไปด้วยทั้งแบบเสี่ยงมากแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ก็คือเงื่อนไขก็คือ ADX นะครับ ADX peak ตามถึงที่เรากำหนดนะครับ มันก็จะเปิด buy sell นะครับ เปิด buy sell แล้วก็ ให้มันโดน SL นะครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ทนให้มัน TP นะครับ อันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ 1 ต่อ 2 ขึ้นไปนี่ก็รอดแล้วครับ นะ อย่างเงี้ยครับ เบรกขึ้นไป อย่างงี้ เบรกลงมา อันนี้คือเสียนะครับ นะ อันนี้คือเราเสีย2ไม้ อันนี้ก็ทนไป คล้ายๆแบบ Inside Bar แต่ว่าเราเปลี่ยน Inside Bar มาเป็นADX ความแรงอันนี้ หัวหางตลอดตัว ต้องบอกว่า win rate แค่ 20% เอง นะครับ อันนี้โดนไป2ไม้แล้ว นะครับ